สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้เราจะมารีวิว แบตเตอรี่ไร้สายนะครับสำหรับเครื่องสักนะครับ หรือหม้อแปลงไร้สายก็ได้นะครับ เป็นของ AVA นะครับ AVA WIRELESS POWER Supply นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ภายในกล่องก็จะมี เป็นตัวคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งาน แล้วก็ข้อควรระวังต่างๆเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย การใช้งานให้ดูเลยนะครับ ภายในกล่องก็จะมี ตัวหม้อแปลงนะครับ ก็จะเขียนว่า AVA นะครับ ตัววัสดุเนี่ยนะครับวัสดุ ทำจากอลูมิเนียมนะครับ CNC นะครับแข็งแรงทนทานนะครับไม่ใช่พลาสติก แล้วก็ จะมี สายชาร์จนะครับสำหรับชาร์จแบตเตอรี่1เส้นนะครับ ด้านหลังของ ตัวแบตเตอรี่นะครับก็จะมีหน้าจอ แสดงจำนวนไฟนะครับ ปรับไฟได้ละเอียดนะครับ ครั้งละ 0.1 นะครับ ปรับไฟต่ำสุดได้ 4 โวลต์นะครับ แล้วก็สูงสุดได้ถึง 12 โวลต์นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ครั้งละ 0.1 ใช้งานง่ายนะครับน้ำหนัก ไม่ถึงขีดหนึ่งนะครับน้ำหนักประมาณ 75 กรัมนะครับ ตัวนี้ ใช้เวลาชาร์จ 3 ชั่วโมงนะครับต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แล้วก็ใช้งานได้ประมาณ 5 ชั่วโมงถึง 8 ชั่วโมงนะครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ขึ้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เราใช้ไฟน้อยไฟมากขนาดไหนนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่ที่เครื่องสักของเราด้วยนะครับ แต่ละตัว เดี๋ยวผมลองใส่เครื่องให้ดูนะครับ ใช้งานง่ายมากเลยครับ ก็จะกลายเป็นเครื่องสักไร้สายในทันทีนะครับ ใช้ได้สำหรับเครื่องทุกแบบนะครับ ที่เป็นแจ็ค RCA นะครับ เป็นแจ็ค RCA แบบนี้นะครับ เวลาปิดเราก็กดตรงนี้นะครับ แช่ไว้ 1 2 เนี่ยครับ กดแช่ไว้มันก็จะ ปิดไปเองนะครับ แล้วก็จะ save ไฟสุดท้ายตอนที่เราปิดไว้ด้วยนะครับ save ค่าไฟที่เรา ตั้งไว้สุดท้ายก่อนที่เราจะปิดนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้เราปิดที่ไฟ 4 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่เข็มให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ ใส่เข็มแล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ไม่มีสายให้เกะกะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ